สวัสดีครับวันนี้เรากลับเข้ามาสู่ไทยลีกกันบ้างครับ ระหว่าง แอร์ฟอร์ซ เซ็นทรัล เอฟซี จะพบการมาเยือนของราชนาวี เรามาดูตามตารางคะแนนของทั้งสองทีมกันก่อนนะครับ เจ้าถิ่นอยู่อันดับที่ 18 ครับ อยู่อันดับสุดท้ายของตารางมีอยู่ 13 คะแนนและทีมเยือนราชนาวีก็ตามมาติดๆครับอยู่อันดับที่ 16 มี 22 คะแนนไทยลีกฤดูกาลนี้ต้องมีการตกชั้น 5 ทีมครับทั้ง 2 ทีมต้องเล่นทำคะแนนกันหน่อย แล้วมาเหมือนเดิมครับรายชื่อ11ตัวจริงของทีมเจ้าถิ่นครับ แอร์ฟอร์ซ เซ็นทรัล เอฟซี วันนี้มาในระบบ 4-2-3-1 เริ่มจากผู้รักษาประตูครับพิสารดอกไม้แก้วกองหลังกิติพงศ์ปฐมสุขอเล็กซานดาคาพิโซดาสรยุทธสมพิมพ์วัชรพงษ์คงช่วยกองกลางวิสรุตอิ่มอุระพิชิตใจบุญเออร์เนสโตภูมิภาพินโยอิมพินิตเก๊กฮูล่าและกองหน้าเคนวินเซนต์และตามด้วยรายชื่อของราชนาวีครับมาในระบบ 4-2-3-1 นอกจากผู้รักษาประตูอินทรัตน์อภิญญากุลกองหลังชนะทวัฒน์ศรีสุขณัฐพรพันฤทธิ์คิมขยองอิลซากิรีตีกาสงกองกลางเกรียงไกรพิมพ์รัตน์รังสรรค์วรุศรีชุมชนะนำคณิสรวิกตอร์จูเนียร์ออตตาล่าและหน้าเป้าคลายออน เริ่มเกมครับทางแอร์ฟอร์ซเซ็นทรัลเริ่มเขี่ยก่อนบุกจากซ้ายไปขวาแต่ตอนนี้เริ่มบุกแล้วครับ บุกมาซ้ายแล้วโดนตัดบอลไปทันทีครับแล้วบอลอยู่ที่ราชนาวี เอา ออกตาลาแปติเออร์เนสโตและเออร์เนสโตออกบอลขึ้นมา บอลกลับมาเป็นของแอร์ฟอร์ซครับทางซ้ายเออร์เนสโตเปิดขวาให้กิติพงศ์ผลักอกแล้วเลี้ยงบอลกระชากหนีสักกลินล็อกลบแล้วส่งต่อ เออร์เนสโตเลี้ยงหลอกวิกตอร์ครับวิกตอร์ไม่ลงเอาลงแล้วก็เปิดมาเข้ากลางแล้วโอ้โหแล้วยิงครับโอ้โห เปิดมาให้เคนวินเซนต์ครับลูกนี้หัวซ้ายไม่เข้าประตูดูกันอีกรอบครับ จังหวะของเออร์เนสโตครับจับบอลแล้วบังบอลโยกหลอกวิกตอร์จูเนียร์ครับแต่จังหวะแล้วเปิดมาให้เคนวินเซนต์ครับ ยิงจังหวะเดียวแต่เฉียวเสาออกไป เจ้าถิ่นเกือบได้เฮครับแผงหลังของราชนาวีไม่มีใคร กระโดดมงเลยแล้วมากันต่อครับตั้งเตะราชนาวีเปิดมา ถึงไคออนได้มงครับแต่เข้าทางฮูล่าแล้วบุกต่อครับแอร์ฟอร์สที่เคนวินเซนต์เลี้ยงโอ้โหแล้วตามมาบีบเป็นซาลาเปาเลยครับ4คน แล้วบุกต่อขวาครับ แอร์ฟอร์สจะไปขวาแต่ก็โดนตัดทางซ้ายของราชนาวีโอ้โหแล้วไคออนหลอกลูกนี้สวยงามครับ จับบอลเลี้ยงไปเองครับโอ้โหล็อกโอ้โหล็อกมันโดนแย่งไปแล้วแย่งคืนมาส่งคืนลังสรรค์แล้วลังสรรค์ชิปมาให้ไคออนหัวลูกนี้โอ้โห ยิงหายครับลายไม่ตอบ ทางทีมเยือนได้ขึ้นนำครับนาทีที่8จากไคออน จังหวะนี้เป็นความขยันของทางไคออนครับ โดนแย่งบอลไปแล้วก็แย่งกลับคืนมาส่งให้เพื่อนแล้วก็เพื่อนก็ส่งกลับมาแล้วก็หวดยิง ดูภาพช้าจังหวะที่ได้ประตูแรกของทางราชนาวีครับ ไคออนลากบอลมาแล้วโดนเบียดกับวัชรพงศ์คนช่วยครับแย่งบอลไปแล้วก็แย่งบอลกลับคืนมาส่งคืนลังสรรค์และชิปคืนให้ไคออนครับหัวซ้ายเข้าเสาแรกผ่านมือพิสารดอกไม้แก้วเข้าไปครับ ดูไงรอบครับโอ้โห หัวเต็มข้อล่อเต็มแข้ง ลูกเกมเปลี่ยนครับทีมเยือนได้ขึ้นนำก่อนครับนาทีที่8แอร์ฟอร์ซเคลียร์ต่อครับคืนหลังคาวิโซดา พินโยครับโอ้โดนประกบ2คืนหลัง เซตอยู่หลังมาตรงกลางครับเควินเซนโอ้โหเลี้ยงจะส่งต่อที่พินโยโดนตัดจากลังสรรค์แล้วราชนาวีบุกต่อครับมาที่ไคออนแดนหน้าแล้วโอ้โหเกือบได้จังหวะหัวครับแต่โดนตัดไปจากกองหลังของแอร์ฟอร์ซ ส่งคืนพิสารดอกไม้แก้วครับเปิดเกมมาแดนหน้าให้เควินเซนต้องเล่นจังหวะเดียวครับส่งเกือบพลาดแต่บอลยังอยู่ที่แอร์ฟอร์ซครับทางขวา ฮูล่าเข้ากลางพินโยเปลี่ยนซ้ายครับเออร์เนสโต วินเซน พิชิต เห็นช่องส่งต่อให้ฮูลาลูนี่ไม่จับก็ยิงเองครับโอ้โห แต่ติดลูกสไลด์ของทางแผงหลังราชนาวี ดูกันอีกรอบนึงครับ จากเจ้าถิ่นต่อบอลเควินเซนมาพิชิตใจบุญครับเห็นช่องส่งต่อให้เกตฮูล่าครับลูกนี้ไม่จับครับยิงแต่ติดบล็อกของแผงหลังราชนาวี แล้วราชนาวีจะได้ลูกเตะมุมครับ เตะโดยเออร์เนสโตภูมิภา เออร์เนสโตเปิดมาเสาแรกครับโอ้โห ไม่ถึงพิชิตใจบุญครับโดนตัดจากซากิลี แล้วก็เคาะกันต่อแล้วเปิดมาแดนหน้าแล้วครับมาที่ไคออนแล้ว ไคออนเลี้ยงแต่โหดูท่าทางต้องเลี้ยงไปเองครับไม่มีใครมาช่วยเลี้ยงหนีมาได้มาซ้ายต่อครับที่ชนะทวัฒน์ เพื่อนขอบอลไม่ส่งครับตอนนี้เปิดมาให้ลังสรรค์โคเข้าเสาสองโอ้โหโดนเซฟมาเข้าทางไคออนยิงอีกครั้งนึงโอ้โห กะยิงเข้ามุมแคบครับแต่ก็ไม่ผ่านมือพิสารดอกไม้แก้ว super save 2จังหวะดูกันอีกรอบนะครับชนะทวัฒน์เปิดก็มาให้ลังสรรค์โคเข้าเสาสองครับแต่โดนเซฟแต่ยิงอีกทีครับกะเข้ามุมแคบแต่ก็โดนเซฟจากพิสารและตอนนี้เป็นลูกเตะมุมครับของราชนาวี ผู้เปิดมุมจะเป็นออกตาล่า เปิดมาเสาแรกโอ้โหลังสรรค์ไม่มงทำประตูครับมงส่งมาที่เกียงไก่วิกตอร์ไคออนยิงโอ้โห กะเล่นมุมแคบอีกครั้งหนึ่งครับแต่ไม่ก็ยังไม่เข้าประตู ดูอีกรอบหนึ่งครับ เกียงไกรส่งต่อวิกตอร์มาที่ไคออนครับหมุนตัวยิงตามสัญชาตญาณแต่ก็ยังไม่เป็นประตู ลูกแรกได้แล้วกะยิงลูกที่2ครับไคออนแต่ลูกนี้ก็ยิงยากหน่อย เรามาตั้งเตะกันต่อครับแอร์ฟอร์ส ไดมงเกือบโดนตัดไปครับ แล้วได้บอลคืนมาตรงกลางพิชิต วิสรุต เคมิเซนโอ้โหต่อซ้ายให้เออร์เนสโตครับสับวิ่งหนีออกตาล่าโอ้โห จะเปิดสวนเข้ามาครับแต่โดนตัดออกไปจากออกตาล่า แล้วแอร์ฟอร์สได้ทุ่ม กิติพงศ์มาให้พินโยขึ้นวิสรุต กิติพงศ์เอาเปิดติดเพื่อนครับโอ้โห แล้วก็ดันไปเข้าทางราชนาวีครับโอ้โหอันนี้ แอร์ฟอร์ซเสียโอกาสบุกครับแล้วบอลกลับมาเป็นของราชนาวีคือหลัง คิบุยองเอล รังสรรค์เข้ากะเอาโดนตัดไปครับวิสรุตแย่งขึ้นมาได้ คือพิชิตมาพินโยเอาเกือบโดนสกัดครับแล้วมาขวาต่อ วัชรพงศ์ กุล่า พิชิตพิโยพิชิตใจบุญขวาต่อวัชรพงศ์ครับ แต่ว่าเอาวิ่งพลาดก็เอาได้เปิดแล้วเปิดไปเคมิเซ่โอ้โห ขึ้นเดียวเดียวครับลูกนี้หายเจ้าถิ่นไม่ธรรมดาครับกลับเข้าสู่เกมมาได้ตามมา1-1นาที23จากเคนวินเซนต์นักเตะจากนิวซีแลนด์ ดูความใช้ล่อครับจากการต่อบอลของที่แอร์ฟอร์สเปิดขวาให้วัชรพงษ์คงช่วยครับจับบอลแล้วทางชนะทวัฒน์วิ่งพลาดครับโอ้โหได้จังหวะครับเปิดมาให้เคนวินเซนต์กระโดดขวิดเต็มเต็ม ตุยล่อครับ เปิดทางริมเส้นอย่างงดงามแล้วโอ้โหขึ้นเดียวเดียวครับแผงหลังราชนาวีไม่มีใครตามประกบเลย อันนี้เกมมาเท่ากันแล้วครับ 1-1 แต่บอลยังอยู่ที่ราชนาวีเริ่มเขี่ย เปิดทางซ้ายครับไปให้ชุสนะโอ้โหเอาลูกนี้ไม่ออกครับโอ้โหเก็บมาได้ครับวัชรพงศ์แอร์ฟอร์ซบุกต่อพิชิตโอ้โหจะส่งเข้ากลางโดนตัดไปแล้ว มาขวาครับออกตาล่า ไคลออนขึ้นเกียงไก่ มาซ้ายชนะทวัฒน์เกินเกียงไก่ครับ เกียงไก่เปิดเข้าในให้ชุมสนะโอ้โห ไม่ถึงชุมสนะครับโดนตัดแต่บอลยังอยู่ที่ราชนาวีบุกกันต่อครับชุนสนะได้บอลอีกแล้วโอ้โหหลอกหลังหักส่งคืนชนะทวัฒน์ไปให้ไคออนโคกโอ้โห ลูกนี้โคกออกไปเองครับแหมน่าเสียดาย นึกว่าจะเป็น 2-1 ไปแล้วครับ แต่ไม่เป็นเช่นนั้นครับมากันต่อแอร์ฟอร์ซตั้งเตะ พิสารเปิดมาให้ เคมินเซนครับอ้าวมงไม่ได้ครับโดนตัดไป แล้วบอลกลับมามือของราชนาวีอีกรอบ ณัฐพรพันลิตครับไปขวา ออกตาล่ามาคลายออนโอ้เลี้ยงหนีผู้เล่น3คนมาซ้ายชนวัฒน์เปิดต่อให้ชุมสนะครับโอ้โหต้องไม่ผ่านเกกุล่ามงคืนเพื่อนแดนหลัง บอลอยู่ที่แอร์ฟอร์สพิชิตใจบุญ มาขวาเกกุล่า เลี้ยงลำเลียงมาตรงกลางแล้วครับ พิชิตเกกุล่า วัชรพงศ์ พินโย พิชิตมาเคมิเซนพิชิตโอ้โหจะส่งต่อโอโดนตัดไปอีกครั้งครับ บอลกำมือของราชนาวี ตามรูปเกมในครึ่งแรกบอลอยู่ที่ราชนาวีมากกว่าครับแต่สกอร์ยังเป็นอยู่ 1-1 มากันต่อเปิดมาทางด้านหน้าให้ไคลออนครับโอ้พักอกนึกว่าโดนตัดไปแล้วแต่ส่งต่อได้ครับชุสนะมาซ้ายชนะทวัฒน์ เลี้ยงวนส่งคืนชุสนะเปิดให้ไคออนโคกโอ้โหไม่ผ่านครับพี่โซดาแอร์ฟอร์สจะเคลียร์ไม่ขาดครับเอาเคลียร์ขาดไหมโอ้โหนึกว่าเคลียร์ไม่ขาดเคลียร์ขาดพอดีมาซ้ายบ้างครับไอมาขวาบ้าง อูล่าเลี้ยงวนโชว์สเต็ปเทพมาขวาวัชรพงศ์ อยู่ริมเส้นทางขวาครับโอ้โหเลี้ยงหาเพื่อนไม่เจอแต่โดนตัดไปแต่ไม่เป็นไรครับได้ทุ่มครับแอร์ฟอร์ส ทุ่มมาให้พินโยมาเอ็กคูล่า โอ้เลี้ยงบอลกระชากนี้ครับเปิดให้เควินเซโคกโอ้โห ลูกนี้มงยากหน่อยครับถูกณัฐพรพันฤทธิ์เบียดเอาไว้ดูกันอีกรอบนะครับ จากเกกูล่าเปิดมาให้เควินเซนโคครับ ถ้าขึ้นเดียวๆนี่อันตรายมากครับแต่ลูกนี้ขึ้นไม่เดียว แล้วทางราชนาวีได้ลูกตั้งเตะครับอินทรัตน์ เปิดมาข้างหน้าครับให้ไคลออนได้โคกแต่ก็ไม่ถึงผู้เล่นราชนาวี แล้วบอลอยู่ที่แอร์ฟอร์สบุกบ้างครับบุกต่อ โอ้จะส่งต่อให้วินเซนต์ก็ไม่ผ่านแผงกลางของราชนาวีครับ ราชนาวีก็ยังบุกทางซ้ายต่อครับ ชุนสนะนำคณิสร เรียงหาเพื่อนโอ้โหส่งต่อวิกตอร์จูเนียร์ครับวิ่งขอบอลส่งเข้าในไคออนโอ้โหไม่ถึงครับโดนตัดไป แล้วบอลอยู่ที่แอร์ฟอร์สเปิดเกมเร็วมาทางขวาบ้างครับ โอ้โหไม่มีเพื่อนเลยครับลูกออกข้างและจะเป็นลูกทุ่มของทางราชนาวี ทุ่มเป็นชนะธวัฒน์ ทุ่มให้ชุมสนะครับ โอ้ได้จังหวะเปิดมาเข้าในให้ไคออนครับจับสวยเปิดให้ออกตะลาโคกโอ้โห มาแล้วครับลูกที่2ของเกมครับแต่ไม่เป็นของทีมเหย้าครับเป็นของทีมเยือนจากอามาดูอัตตาลานาทีที่42ดูครับใช้ล่อครับบอลเริ่มจากการทุ่มครับแล้วมาถึงชุมสนะครับเห็นไคออนโลงครับเปิดมาแดนหน้าให้ไคออนครับสปินไป จับบอลแล้วเปิดมาให้อามาดูอัตตาล่าครับที่จุดนัดพบตรงกลาง5หลาโขกลงพื้นหายวับไปเลย แล้วฟอสเคลียร์บอลเริ่มเกมกันต่อครับณตอนนี้สกอร์ 2-1 แต่เหลืออีก3นาทีให้แก้ตัวในครึ่งแรกครับ แอร์ฟอร์เข้ากลางพินโย วิสรุต มาเข้าในวินเซนต์วูล่าวิสรุต พิชิต มาวูล่า ยังเคาะกันอยู่ครับแผงโซนของทางราชนาวีแน่นมากไปไม่ได้ มาขวาครับวัชรพงศ์วูล่า เข้ากลางพิชิต ยังเคาะกันอย่างเหนียวแน่นวัชรพงศ์ส่งต่อแดนหน้าให้วิสรุตครับโอ้โหไม่ผ่านณัฐพรครับบังทางไว้แล้วบอลกลับมาเป็นของราชนาวีครับ โอ้โหจบครึ่งแรกไปแล้วครับที่ Air Force Central เจ้าถิ่น Air Force ถูกราชนาวีนำอยู่ 1-2 ครับเดี๋ยวมาชมเกมครึ่งหลังกันต่อนะจ๊ะ มาชมอะไรครับนาทีที่ 5 เป็นจังหวะของเจ้าถิ่นครับ จากการยิงของเคนวินเซนต์แต่ลูกนี้ยังไม่เข้าประตูเขาเฉี่ยวเสาออกไป และในเมื่อเจ้าถิ่นยิงไม่ได้ครับก็ต้องเป็นของทีมเยือนบ้างครับนาทีที่ 8 จากการยิงของไคลออน ลูกนี้ยิงหายลายไม่ตอบ เรามาต่อนาทีที่ 13 ครับเป็นจังหวะการบุกของ แอร์ฟอร์ซ มาจบการยิงของเก็กคูล่าครับลูกนี้ยิงไม่ผ่านแผงหลังของราชนาวี เรามาต่อนาทีที่ 16 ครับเป็นจังหวะบุกของทางราชนาวีเกือบขึ้นนำ 2-0 ครับ จากการยิง 2 จังหวะลูกนี้แต่ไม่ผ่านการเซฟของพิสารดอกไม้แก้ว เรามาต่อนาทีต่อเนื่องครับนาทีที่ 17 เป็นการยิงของไคออนเช่นกันครับ จังหวะนี้หมุนตัวยิงแต่ก็ยังไม่เป็นประตู แล้วลูกที่ 2 ของราชนาวีไม่มีครับแต่มาเป็นลูกตีเสมอของทางแอร์ฟอร์ซครับ นาทีที่ 23 จากการโขกของเคนวินเซนต์ จังหวะนี้ขึ้นเดียวๆครับยังไงก็หาย และต่อจากเจ้าถิ่นได้ลูกตีเสมอครับแล้วมาบุกต่อนาทีครับนาทีที่ 38 เกือบเป็นจังหวะขึ้นนำ 2-1 ครับจากการโขกของเคนวินเซนต์แต่ตรงนี้ไม่เข้าประตู เรามาต่อนาที 42 ครับ เป็นจังหวะขึ้นนำ 2-1 อย่างแท้จริงครับของทางราชนาวีจากการมงของออกจาร่า เป็นจังหวะการฉวยโอกาสที่ดีอย่างยิ่งครับของทางราชนาวี ต่อเกมครึ่งหลังกันต่อครับทั้งสองทีมยังไม่มีการเปลี่ยนตัว เริ่มเคลียร์จากราชนาวีสเกมที่ณัฐพรครับเปิดไปทางซ้ายโอ้โห ไม่ถึงเพื่อนแต่โดนตัดมายังอยู่ที่ราชนาวี จูเนียร์เปิดซ้ายให้ชนะทวัฒน์ครับควบกับ อูล่าได้มาส่งคืนชุสนะ เปิดให้ไคออนมงคืนออกตาล่ายังอยู่ที่ราชนาวีหวดกลับโอ้โห เข้าไปแล้วครับสวยงามครับลูกนี้ เริ่มเกมมาแค่ไม่กี่นาทีครับ ขึ้นนำอีกแล้วครับราชนาวีจากรังสรรค์วรุศรี มาดูอีกรอบนึงครับจากการเปิดจากทางซ้ายครับมาให้ไคลออนครับมงชงคือออกตาล่าและออกตาล่าก็เห็นเพื่อนส่งคืนรังสรรค์ครับลูกนี้หัวเต็มข้อครับเข้าเสาแรก ดูกันอีกรอบครับ วางเท้าการยิงได้อย่างสมบูรณ์แบบ เพิ่งพักครึ่งเวลาหลังไป แอร์ฟอร์สยังไม่ทันได้ตั้งตัวครับโดนขึ้นนำอีกครั้งหนึ่ง แต่ตอนนี้ยังบุกกันต่อครับแอร์ฟอร์สกิติพงษ์มาซ้ายชิงกับเพื่อนมาวินเซนต์โดนตัดยังได้อยู่ เออร์เนสโต โอ้ตอนนี้ซ้ายนั่นครับส่งคืนหลัง พพิโซดาเออร์เนสโตเปิดต่อให้กิติพงษ์ครับ ลากวิ่งไปโอ้โหเกี่ยวยาวไปหน่อยครับออกหลังแล้วราชนาวีได้ลูกตั้งเตะครับ แล้วมาเจ้าถิ่นได้มีการเปลี่ยนตัวคนแรกครับถอดเออร์เนสโตภูมิภาพักครับและส่งเอกภูมิโพธาลุ่งโลดลงมาครับ มาชมเกมมาต่อครับลูกตั้งเตะจากราชนาวีเปิดจากผู้รักษาประตู มาตรงกลางครับคลายออนแย่งมงยังอยู่ครับ หลังสารเปิดขวาให้ ออกตาล่าไม่ถึงอ้าวยังตัดมาออกตาล่าหลังสาร วิกตอร์เปิดขวาอีกครั้งครับให้ออกตาล่าออกตาล่าเปิดตัดให้คลายออนโคกโอ้โหบอลโดนมองออกมายังอยู่ที่ราชนาวีหลังสารอีกครั้ง แล้วมาออกตาล่าครับ เปิดซ้ายคลายออนอีกครั้งนึงครับโอ้โหลูกนี้ก็มงไม่มีเหลี่ยมเลยครับแล้วก็กระเด้งเข้ามือพิสาร ฟอร์มาขวาบ้างครับ พิชิตมาฮุล่าโอ้โหส่งยาวโดนตัดไปครับ แล้วส่งเบาก็เข้าทางแอร์ฟอร์สต่อมาที่คูล่าอีกครั้งนึงครับเกคูล่ามีพื้นที่ครับเปิดแล้วส่องมาให้วินเซนต์ครับโอ้โห ไม่ถึงวินเซนต์ครับโดนมงสกัดไว้แล้วมาที่ราชนาวีกันต่อครับเซนหลังคิงยองอิลมาขวา ออกตาล่าเปิดเข้าในให้คลายออนโอ้โหไม่ถึงอีกแล้ว แล้วมาสวนต่อครับ เจ้าถิ่นแอร์ฟอร์ส วัชรพงศ์ครับมาขวาฮูล่า ต่อพิชิต ส่งอูทะลุช่องให้เกกอูล่าครับแต่ไม่ถึงโดนตัดไปมาที่คิมยองอิวเอาเข้าทางพินโยหัวซ้ายครับ เกือบโดนยิงลักไก่ครับแต่ไม่ผ่านการเซฟของอินทรัตน์มากันต่อครับราชนาวี ถึงจะนำอยู่แต่ก็ต้องระวังเอาไว้ครับ บุกซ้ายชนวัฒน์ ส่งคืนเกียงไก่ ไก่เข้ากลางลังสรรค์ มาตรงกลางด้านหลังครับ คิมยองอิวออกตาล่าคือคิมยองอิวออกตาล่าครับ ราชนาวีลงมาช่วยทำเกมกระแดนกลางครับ หลังสรรมาต่อคลายออน เกียงไก่ เปิดซ้ายชูสนะครับโอ้โหมีพื้นที่ครับจังหวะนี้ชูสนะล็อกหลอกเปิดให้ไคออนโคอีกครั้งหนึ่งโอ้โห ลงพื้นเข้าไปแล้ว โอกาสวันนี้เป็นของราชนาวีโดยมากครับ นาทีที่66ครับ ลูกที่2ของไคออน ดูจังหวะกันอีกรอบครับจากการเคาะกันอยู่ที่แดนหลังมาแดนกลางครับ ช่วยกันเคาะกันทั้งกองหน้าและกองกลางจนมาถึงชุสนะครับ มาทางซ้ายและเปิดให้คอยออนโขกลูกนี้งดงามอย่างยิ่ง เริ่มครึ่งหลังแอร์ฟอร์ซได้บุกแล้วเกือบได้ประตูครับ แอร์ฟอร์ซจบไม่ลงแต่ราชนาวีจบลงครับตอนนี้มา 4-1 แล้วบอลอยู่ที่แอร์ฟอร์ซครับ เล่นอยู่ทางซ้ายเอกภูมิโอ้โห ไปไม่ได้ครับแผงทางขวาแน่นมากของราชนาวีแล้วตอนนี้จะบุกต่อครับราชนาวีคลออนโอ้โหลอกสวยไม่ผ่านครับพิโซดาแอร์ฟอร์ซเอาคืนมา ต่อครับวีเซนโอ้โหลอกสวยครับแล้วอีกกระชากนี้โอ้โหไม่ผ่านแผงหลังของราชนาวี บอลอยู่ที่ผู้รักษาประตูเปิดมาข้างหน้าให้คลออนโอ้โหมงไม่ถึงมงถึงแต่ไม่ผ่านแล้วบอลกลับที่แอร์ฟอร์ซ ครับพิโซดาพิใจบุญโดนตัดไปไคออน โอ้โหแย่งมา ออกตาล่ามาขวาสกิลี่เปิดให้ไคออนโอ้โหไม่ผ่านครับพิโซดามงสกัดไปออกข้างแล้วไปลูกทุ่มของทางราชนาวี และทางแอร์ฟอร์ซมีการเปลี่ยนตัวคนที่2ครับถอดแจ็คฮูล่าพักครับและส่งสุรชัยชาวนาลงมาครับ ตามสถิติครองบอลทั้งสองทีมครองบอลกันได้คนละ 50% ครับ มากันต่อครับ ราชนาวีที่พวงอยู่เปิดบอลให้คอยออนครับโอ้โหลูกนี้ลึกเข้ามือพิสารต่อไม้แก้ว เหมือนเซตเกมกันใหม่ครับแอร์ฟอร์ซครับพิโซดา ตอนนี้ต้องการมิติการบุกมากขึ้นครับเอกภูมิกิติพงศ์คือหลังครับพิโซดา ส่งเอาติดไคออนครับโอ้โหเอาบอลกลับมาเป็นของราชนาวีอีกครั้งครับ หลังสันจูเนียร์ ไคออน โอ้ล็อกมาต่อที่ออกตาล่าครับทางขวาลูกนี้จะบอลโอ้โหยาวไปหน่อยครับแหม ออกหลังทางแอร์ฟอร์ซได้ลูกตั้งเตะแล้วเปลี่ยนตัวคนที่3ก็คนสุดท้ายถอดพิญโยอิพินิจพักครับและส่งธีรพัฒน์ขมิ้นทองลงมาครับ ตอนนี้แอร์ฟอร์ซเกมหมดหน้าตาครับต้องการลูกตีโต้มาให้ได้ เปิดกันต่อมาซ้ายแล้วครับเอกภูมิ เลี้ยงหนีสกิลินส่งต่อพิรพัฒน์วินเซนต์ส่งมาให้พิรพัฒน์อีกครั้งครับพิรพัฒน์ในจังหวะยิงซ้ายโอ้โหโดนเซฟกองหลังมงสกัดเคลียร์มาก่อนครับแล้วโอ้โหตัวลูกนี้ยังไม่จบมาบุกต่อวินเซนต์โคยเทียบ ลูกนี้ออกหลังอย่างน่าเสียดาย ดูกันอีกรอบครับจากการยิงของพิรพัฒน์ครับแต่ไม่ผ่านสู้เซฟของอินทรัตน์แล้วบอลยังบุกกันต่อครับ เปิดเข้ามาให้เควินเซนลูกนี้โคออกไป แล้วทางทีมเยือนเริ่มมีการเปลี่ยนตัวกันบ้างครับถอดชุมสนะนำคณิสรมาครับและส่งกาเบียลคอกนักเตะทีมชาติสิงคโปร์ลงมาแทนครับ ชมกันต่อครับราชนาวีเริ่มบุก เก็บบอลมาได้ที่หลังสารตรงกลางครับ เป็นขวาคิมกิยองอยู่ จับบอลเปิดต่อให้คลายออนครับโอ้โหได้โมงมาให้ออกตาล่าวิ่งมากับกิติพงศ์โอ้โหได้ส่งคืนมาสกิลินเปิดเข้าหน้าให้คลายออนครับโอ้โหได้พักอะไรยิงครับลูกนี้โอ้โห เกือบเป็นแฮตทริกให้กับตัวเองแล้วครับแต่มันยังไม่เป็นเช่นนั้นครับดูกันอีกรอบนึงครับ จากการเปิดกลับมาของสกิลินตีกระสมครับคอสบอลมาให้ใครอ้อยลูกนี้พักอกแล้วก็ยิงครับแต่ไม่ถึงประตู นะตอนนี้นาทีที่ 81เหลืออีก9 ทีจะหมดเวลาเจ้าถิ่นยังไม่ได้ลูกตีโต้มาครับ ชมกันต่อแอร์ฟอร์ซเปิดเกมมาแต่บอลยังอยู่ที่ราชนาวีครับควายทางด้านหน้า โอ้ล็อกหลอกสวยและชิปไฮออกตาล่าโอ้โห วันเล่ครับลูกนี้ไม่โดนบอลครับบอลก็กระเด็นเข้ามือพิสาร จั่วมือสักครู่ต้องขอบคุณกิติพงศ์ครับไม่งั้นโดนหัวไปแล้ว มาต่อครับแอร์ฟอร์ซรัชรพงศ์มาขวาให้สุรชัยครับ สุรชัยโอ้โหล็อกหลอกไม่ผ่านครับผู้เล่น2คนของราชนาวี มากันต่อเกียงไก่ ไวออนมาวิกตอร์จูเนียร์ โอ้ล็อกหลอกพิชิตใจบุญส่งทุกช่องให้ไคออนครับลูกนี้เอาหลุดมาแล้วยิงครับโอ้โหเอาชนเสาครับแม่ไปฉลับหลังของผู้รักษาประตูด้วยครับแต่บอลมันไม่เข้าประตูครับได้ออกมาดูยังดีอยู่ครับแอร์ฟอร์ซ ทางราชนาวีมีการเป็นตัวผู้เล่นคนที่2ครับตอนนี้พักผู้เล่นตัวหลักแล้วครับ ถอวิกตอร์จูเนียร์พักครับและส่งศิวะพรหมาลงมาแทนครับ และบอลยังอยู่ที่ราชนาวีครับกาเบรียลคอกทุ่ม ศิวะโอ โดนแย่งไปครับจับสัมผัสแรกบอลอยู่ที่แอร์ฟอร์ซ ยังไปไม่ได้บอลอยู่ที่ไคออนครับดึงมาศิวะมากาเบรียลคอกเลี้ยงเข้าในมาแล้วครับโอ้โหจิ้มขึ้นไคออนโอ้โหไม่ถึงไคออนครับสรายุทธตัดเอาไว้ แล้วบอลกลับมาที่แอร์ฟอร์ซครับ นะตอนนี้น่าจะเป็นการบุกครั้งสุดท้ายมาซ้าย กิติพงศ์ เลี้ยงบนหนีไคออนมาต่อพีรพัฒน์ ก็ยังโดนเบียร์แต่โหไปไม่ได้พิชิตใจบุญ ตอนนี้หมดเวลาแล้วครับทด2 นาทีสุรชัยแทงเข้าในไอเควินเซนครับโอ้โหจะโดนประกบตีจากณัฐพรผลิต แล้วบุกกันต่อครับราชนาวีกาเบรียลคอกทางซ้ายเกียงไก่ศิวะมาที่ไคออน ผู้ตัดสินเป่าจบเกมไปแล้วครับ บทสรุปผลของคู่นี้เจ้าทีมแอร์ฟอร์ซ เซ็นทรัล เอฟซี แพ้กับทีมราชนาวีไป4-1 ความฮอตเป็นของทีมเยือนครับ